สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูหนึ่งอีกแล้วนะคะ เด็กๆ คะ เมื่อวานเราได้เรียนรู้เรื่องอวัยวะต่างๆ ไปแล้วใช่ไหมคะ ชื่อของอวัยวะต่างๆ ในร่างกายของเราใช่ไหมคะ ในวันนี้นะคะครูหนึ่งจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของอวัยวะต่างๆ ในร่างกายของเรานะคะ อวัยวะต่างๆ ในร่างกายของเรานะคะ ตานะคะเด็กๆ ตามีไว้ทำอะไรคะ ตามีไว้ดูนั่นเองนะคะ ดูสิ่งต่างๆ รอบข้างของเรานะคะ สิ่งต่างๆ รอบตัวเรานะคะ ต่อไปนะคะ หูค่ะ หูมีไว้ฟัง ฟังเสียง ฟังเสียงต่างๆ รอบตัวเราเช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะ จมูก จมูกของเรามีไว้ดมกลิ่น มีไว้หายใจนะคะ แล้วก็ปาก ปากของเรามีไว้กิน มีไว้พูดนะคะเด็กๆ สุดท้ายแล้วก็มือ มือของเด็กๆนะคะ มือเอาไว้จับสิ่งของนะคะเด็กๆ ในวันนี้นะคะครูหนึ่งก็มีคำคล้องจองนะคะ มาฝากเด็กๆอีกแล้วนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง จมูกดมกลิ่นหายใจ ปากไว้กินและพูดเสียงดัง มือหนูทั้งสองข้าง ใช้หยิบจับทำงานทั่วไป เด็กๆคะ เด็กๆ อย่าลืมทบทวนด้วยนะคะ เดี๋ยวมาพบกับครูหนึ่งใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ